อินเดียผนึกกำลังจีนรัสเซีย ตอบโต้ศึกรีดภาษีทรัมป์ หนุน BRICS แกร่ง วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar ทรัมป์ปล่อยมุกรีดภาษีไม่หยุดเลย แต่ตอนนี้เจอของแข็งแล้วค่ะ งานนี้เมื่ออินเดียไม่ยอมก้มหัวให้สหรัฐ จากที่เคยเป็นเหมือนพันธมิตรชิดใกล้ อินเดียนี่เป็นหนึ่งในกลุ่มควอดนะคะ ในแผนยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐ แต่ตอนนี้มีแต่พังกับพัง เพราะอะไร เพราะอินเดียกลับหันไปผนึกกำลังกับรัสเซียและจีนเหนียวแน่นกว่าเดิมอีก ทรัมป์ทำได้แค่หัวฟัดหัวเหวี่ยง เพราะอินเดียไม่กลัวที่ทรัมป์จะขึ้นภาษีถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดอกแรก อินเดียยกเลิกคำสั่งซื้อโบอิ้ง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะ ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ นั่นยังไม่พอ ปฏิเสธไม่สนใจซื้อ เอฟ สามสิบห้า ที่ทรัมป์เสนอมา หนึ่งฝูงบินเชียวนะ ห้าสิบ ลำ เรื่องนี้แหละทรัมป์โกรธหนัก ทรัมป์ขอนะคะ ปฏิเสธเรียบร้อยแล้ว สิ้นเดือนนี้ก็จะไปประชุมกับจีนและรัสเซียที่ปักกิ่งอีกด้วย ไม่แน่ โมดีอาจสนใจ เจ สามสิบห้า ของจีนก็ได้ เรื่องนี้ต้องจับตาค่ะ สำนักข่าว Interfax รายงานอ้างคำสัมภาษณ์ของ วี ไอ พี อินเดียนะคะ อาจิตโทวาล ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของอินเดีย เขาบอกว่า นิวเดลีกำลังตั้งตารอคอยการเดินทางมาเยือนประเทศอินเดียของประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซีย เขาบอกว่ามีกำหนดการจะมาเจอกันไม่เกินปลายปีนี้ ในการพบปะกันล่าสุดนี้นะคะ โทวาลพบกับเซเกชอยกู เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซีย เจอกับเลขาความมั่นคง มันก็ไม่พ้นเรื่องทหารทหารใช่ไหมคะ ทั้งสองฝ่ายเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ของสองชาติ ตามรายงานของ Interfax นะ เขาบอกว่าอินเดียพูดว่าเรามุ่งมั่น ยกระดับความร่วมมือด้านความกระตือรือร้น สถาปนาระเบียบโลกใหม่ที่ยั่งยืน ชัดไหม ระเบียบโลกใหม่ ภายใต้ใคร ไม่ใช่ภายใต้ มหาอำนาจเดี่ยว เพื่อสถาปนาระเบียบโลกใหม่ รับประกันการมีอำนาจสูงสุดของกฎหมายระหว่างประเทศ รวมกันต่อสู้กับความท้าทาย และภัยคุกคามยุคสมัยใหม่ ไม่เคยเลยนะคะ ที่อินเดียจะเป็นคนเอ่ยปากเช่นนี้ อินเดียและจีนนั้นเดิมไม่ค่อยถูกกันเพราะปัญหาพิพาทชายแดน แต่วันนี้ผนึกกันแน่นค่ะ ทั้งสองประเทศล้วนเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ของรัสเซีย ซื้ออะไรน้ำมันดิบไง ขนส่งทางทะเล ไม่ว่าจะเป็นกองเรือเงาหรือกองเรือจีน บรรทุกน้ำมันดิบของรัสเซียตึมทั้งสองประเทศ ทรัมป์ขู่ไม่ให้ซื้อ ผลคือจะซื้อต่อจะเพิ่มจำนวนอีกด้วย ทรัมป์ขู่ใช้มาตรการต่างๆเล่นงานประเทศ ทั้งโลกเลยก็ว่าได้ แต่ชัดเจนว่ามุ่งเป้าหนักตอนนี้ก็คือลูกค้ารัสเซีย ใครก็ตามที่ซื้อน้ำมันรัสเซีย สหรัฐจะลงโทษประมาณนั้น ที่สำคัญไปจี้จุดสำคัญซัดอินเดีย อินเดียนี่ระดับเ, เศรษฐกิจที่ที่เขาเรียกว่า economic scale ก็เบิ่มเทิม จีนก็เบิ่มเทิม แค่สองประเทศนี้รวมกันสหรัฐก็น่าหงายแล้ว ทำเองนะคะ เจ็บเอง เขาเล่นงานอินเดียตอนนี้รวมและเก็บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กดดันนิวเดลี รัสเซียบอกว่าเนี่ยมันผิดกฎหมายที่สหรัฐไปกดดันนิวเดลี ย้ำว่าอินเดียนั้นมีสิทธิ์ค้าขายกับประเทศใดก็ตามที่เขาเป็นคนเลือก ครั้งแรกเลยนะคะ ที่รัสเซียประณามสหรัฐเมื่อวันอังคารนี้เอง เจ้าหน้าที่รายหนึ่งของอินเดียนะคะ ใกล้ชิดกับประเด็นนี้ไม่กล้าเอ่ยชื่อบอก เขาบอกว่าทวอลที่ไปพบกับชอยกูที่มอสโกน่ะจะหารือเกี่ยวกับกรณีอินเดียจัดซื้อน้ำมันดิบของรัสเซียเพิ่มขึ้น ระหว่างเดินทางเยือนกรุงมอสโก ตอนนี้ยังอยู่มอสโกอยู่เลย นอกจากนี้เขาบอกว่าคาดหมายจะหยิบยกประเด็นความร่วมมือด้านกลาโหม ระหว่างสองชาติ อินเดียจะพูดคุยกับรัสเซียพร้อมจะเชิญประธานาธิบดีปูตินเยือนอินเดียในเวลาที่เหมาะสม บอกแต่ว่าไม่เกินสิ้นปีนะคะ แต่ นู่นเจ้าหน้าที่ทางอินเดียบอกตั้งตารอคอย ด้านจีนซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวที่ไม่ค่อยเห็นบ่อยนักนะ ออกมาประณามสหรัฐเลย บอกว่าลงโทษนิวเดลีนี้ไม่ถูกต้อง เรื่องข้อตกลงน้ำมันของอินเดียกับรัสเซีย คนพูดเรื่องนี้จี๊ดมาก เอกอัครราชทูตจีน สวีเฟยหง เขาออกมาประณามทรัมป์โดยตรงค่ะ ว่าเป็นคนชอบรังแกประเทศอื่น แหม่พูดซะตรงเชียวใช้ภาษีศุลกากรในทางไม่ชอบ เขาเตือนอินเดียและโลกว่า อย่าไปยอมจำนนต่อแรงกดดันของอเมริกา เขาพูดภาษาอังกฤษสั้นๆนะคะ บอกว่าให้โอกาสคนรังแกหนึ่งนิ้ว ก็จะเอาเพิ่มเป็นใหม่ ที่จริงเขาพูดย่อนะคะ ทูตจีนพูดย่อๆว่า give the bully an inch จุดๆๆคำพูดประชดประชันนี้ถ้าจะเต็มประโยคนะคะ ก็จะหมายความว่า India should be careful give the bully an inch and he'll take a mile ก็ตรงกับสำนวนไทยที่บอกว่าได้คืบจะเอาศอกแบบนั้นแหละ ถ้ายอมสหรัฐครั้งนี้ก็จะมีมาตรการเพิ่มอีก เอาแค่ให้เขานิ้วหนึ่งเขาก็จะเอาเพิ่มเป็นใหม่ๆ อะไรประมาณนั้น ความจริง ตอนนี้จีนดันหลังให้ BRICS เต็มที่เลยนะคะ ทรัมป์รีดภาษีบราซิล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กาแฟได้รับผลกระทบที่สุด เพราะสหรัฐเป็นลูกค้ารายใหญ่ กาแฟบราซิลขายดีนะคะ บ้านเราก็เช่นกัน จีนประกาศรับซื้อหมด ทำให้บราซิลโล่งสิ โล่งใจเลย แต่ทรัมป์เต้นค่ะ ทำอะไรไม่ได้ หวังจะกดให้บราซิลเขาเจ๊ง เสียดาย สหรัฐแย่เอง เพราะจีนรับหมด การโจมตีทางภาษีของทรัมป์ต่ออินเดียและจีน มันเป็นเหตุมาจากความสัมพันธ์ด้านน้ำมันของรัสเซีย ก็คืออินเดียและจีนล้วนเป็นลูกค้ารายใหญ่ของรัสเซีย ทรัมป์ต้องการจะบีบคู่ค้ารัสเซีย เขาประกาศมาแต่ต้นแล้วเขาจะเล่นงาน BRICS ให้ตาย ไม่รู้ใครจะตายก่อนกันนะคะ มันหมายความว่าทรัมป์พยายามใช้มาตรการบังคับทางเศรษฐกิจ ใช้สงครามภาษีรีดภาษีนี่แหละ ของวอชิงตันนี้บังคับให้ปฏิบัติตามนโยบายต่างประเทศ แต่ในที่สุดแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าผลักมิตรไปเป็นศัตรูโดยแท้ ความพยายามของจีนรัสเซียในการลดอิทธิพลของดอลลาร์สหรัฐที่เรารู้กันว่า de-dollarization ดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้ว และตอนนี้กำลังพีค เพราะมาตรการภาษีของทรัมป์นี่แหละ การสร้างระบบการเงินคู่ขนาน เช่น BRICS ก็มี BRICS Pay จีนก็มี ซี ไอ พี เอส แล้วมีการใช้หยวน หยวนธรรมดายังไม่พอยังมีหยวนดิจิทัลอีก ทำให้อินเดียมีทางเลือกมากขึ้น ไม่ต้องง้อสหรัฐเลย ปลายเดือนนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคม มีประชุมใหญ่องค์กรพันธมิตรเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่จีน สามสิงห์แห่ง BRICS จีน รัสเซีย อินเดีย จะพบหน้ากันเป็นๆที่ปักกิ่ง โลกขั้วเดียวที่นำโดยสหรัฐมีสถานค่ะ